คุณผู้ชมวันนี้หลายหน่วยงานด้านการจัดการน้ำและภัยพิบัติไปรวมตัวกันอยู่ที่ยะลาค่ะ เขาจะประชุมกันเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนใน ห้า จังหวัดภาคใต้ตอนล่างที่ตอนนี้เผชิญกับน้ำท่วมใหญ่อยู่ สิ่งหนึ่งที่จะต้องหารือก็คือมีอะไรที่เป็นอุปสรรคของการระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะตอนนี้ถ้าดูจากวิสัยของพื้นที่นะคะอย่างที่นราธิวาสเนี่ยความลาดเอียงของพื้นที่มีมากค่ะสักราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยน้ำจะมาถึงพื้นที่ราบเพื่อรอที่จะระบายลงสู่ทะเลแล้วตอนนี้น้ำอยู่ในละแวกชุมชนก่อนที่จะออกสู่ทะเลนั่นก็หมายความว่าน้ำก้อนใหญ่ไหลลงมากองอยู่ในพื้นที่ราบหมดแล้วค่ะจากนี้ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของฝนซ้ำลงมาการจัดการน้ำก็น่าจะทำได้ดีมากขึ้นแต่วันนี้ดิฉันอยากจะชวนคุณผู้ชมมาดูกันในอีกมิติหนึ่งค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับจังหวัดนราธิวาสน่าจะเป็นกระจกเงาบานใหญ่ของปัญหาสภาพอากาศสุดขั้วที่เราพูดถึงกันมาบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวนะคะคุณผู้ชมณขณะนี้อาจจะเรียกได้ว่าฤดูฝนของพื้นที่ภาคใต้ปิดฉากลงไปแล้วค่ะตามห้วงเวลาของฤดูกาลก็คือฝนในตอนกลางของประเทศเนี่ยจะจบลงราวๆกลางเดือนตุลาคมส่วนภาคใต้ก็จะจบลงช้ากว่าสักประมาณหนึ่งเดือนเท่ากับว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีหกหกตอนนี้เนี่ยหน้าฝนหมดไปแล้วจนถึงขณะนี้ค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาของภาคใต้เนี่ยยังคงไม่พบว่าจะมีปัจจัยอะไรมาทำให้เกิดสถานการณ์ฝนถล่มแบบวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งในวันนั้นเนี่ยมันมีลมหนาวกำลังแรงลงมาจากพื้นที่ตอนบนแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะทำให้เกิดฝนตกหนัก วิ่งมาจากทางตอนใต้ก็อาจจะบอกกับคนใต้ในตอนนี้ได้ว่าสบายใจได้แล้วนะคะว่าจะไม่มีฝนตกหนักมากในเกณฑ์อันตรายมาถล่มซ้ำแบบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะช่วงตีสี่ค่ะกลุ่มเมฆฝนบริเวณตอนล่างของประเทศเนี่ยเบาบางลงไปอย่างมากนะคะคุณผู้ชมดูมันจะยังคงมีสีขาวๆอยู่แต่เพราะลมหนาวเนี่ยกำลังจะถอยกลับขึ้นไปตอนบนค่ะก็อาจจะทำให้มีฝนตกในพื้นที่ตอนล่างเกิดขึ้นได้อีกบ้างในช่วงราวๆวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะฝนหนักขนาด หกร้อยถึงแปดร้อย มิลลิเมตรในวันเดียวเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยได้สร้างความตื่นตกใจกับปริมาณน้ำฝนที่หลายๆคนบอกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้ค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมก็คือนี่คือผลพวงของปรากฏการณ์เอลนิโญที่ทำให้บางพื้นที่มีฝนตกน้อยมากแต่ในบางพื้นที่มีฝนตกหนักมากอย่างผิดปกติซึ่งในช่วงปีนี้นะคะตารางที่คุณผู้ชมตารางเป็นอีกตารางหนึ่งนะคะจะทำให้เห็นว่าปริมาณฝนของพื้นที่ภาคใต้เนี่ย มันมี แนวโน้มที่จะลดลงด้วยคือทั้งประเทศเนี่ยค่ะมีเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นที่ฝนมากกว่าเกณฑ์ปกติแต่ว่าอีสานเนี่ยคงจะเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนเดียวของประเทศว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนมากราวๆร้อยละสองที่บวกเพิ่มขึ้นมานะคะแต่ว่าในภาพรวมของประเทศค่ะรวมไปถึงภาคใต้ด้วยปีหกหกมีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะคะหนักที่สุดก็คือภาคกลางค่ะติดลบไปถึงร้อยละยี่สิบรองลงมาคือกรุงเทพมหานครติดลบร้อยละสิบเจ็ดด้วยกันนะคะตัวชี้วัดอย่างหนึ่งก็คืออุณหภูมิผิวน้ำทะเลค่ะตารางเมื่อสักครู่นี้นะคะค่าเฉลี่ยบริเวณตอนกลางและด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกถูกใช้เป็นจุดที่จะนำมาศึกษาในเรื่องนี้ค่ะมีค่าอุณหภูมิที่สูงกว่าค่าปกตินะคะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะก็ถือว่าเป็นสภาวะเอลนิโยที่รุนแรงแล้วนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าสภาวะเอลนิโยของไทยจะปรากฏต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแล้วก็จะเข้าสู่ภาวะความเป็นกลางได้ราวๆเดือนเมษายนถึงมิถุนายนปีหน้านั่นเท่ากับว่าในปีหน้านะคะอุณหภูมิสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันจะร้อนมันจะสูงกว่าปกติอย่างชัดเจนในขณะที่ฝนก็จะตกต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติด้วยณวันนี้น้ำท่วมนราธิวาสก็อาจจะเป็นฝันร้ายสุดท้ายของปีแต่ในปีหน้าค่ะถ้าเราไม่วางแผนกันให้ดีๆฝันร้ายในรูปแบบภัยแล้งรุนแรงความร้อนสุดขั้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะคะ